ก็อย่างที่พูดนะครับก็ติดตามมานานถึงประมาณสองปีแล้วเห็นคนเข้าออกกันก็เขาบอกว่ามันตรงปกก็อยากจะลองดูก็ ซึ่งก็ตรงจริงๆครับ ชื่อน้อยนะครับมาจากจังหวัดบึงกาฬครับ
ชื่อพัชนิดาบริบูรณ์นะคะ มาจากเซกาบึงกาฬค่ะใช่
ก็
ก็นั่ง
ก็โอเคนั่งนั่งเครื่องมาจากอุดรใช่
ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ค่ะ
ก็มาลงที่ดอนเมืองก็นั่งแท็กซี่มาอีกไม่นาน มาที่นี่ก็รู้สึกบรรยากาศอบอุ่นแล้วก็การต้อนรับการอะไรก็โอเค
ใช่ค่ะ
นะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับผมก็ดูในเพจจริงๆแล้วดูมานานแล้วดูมาปีสองปีแล้วติดตามมาสองปีก็ค่อนข้างตรงกระปกหรือหรือจะชัดเจนกระปกอีกก็ว่าได้นะครับถ้าเห็นของจริงแล้วนะครับ
สวยมาตรฐานมีมาตรฐาน
อย่างอื่นก็คงไม่มีอะไรครับ
เข้ามาแล้วตอนแรกนึกว่า เล็กๆ แต่พอเข้ามาแล้วเออใหญ่โอโถงแล้วก็มีมาตรฐานนะคะ สถานที่สวยงามค่ะ เอ่อมีมาตรฐานทุกอย่างค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่พูดนะครับก็ติดตามมานานถึงประมาณสองปีแล้วเห็นคนเข้าออกกันก็เขาบอกว่ามันตรงปกก็อยากจะลองดูก็ ซึ่งก็ตรงจริงๆครับ ดอกเบี้ยถูกครับดอกเบี้ยที่นี่ครับถูกครับ เซลล์คุณฝนนะครับก็ จัดดอกเบี้ยให้ค่อนข้างที่จะถูกแล้วก็ผ่อนงวดอย่างสบายๆครับ สำหรับบริษัททีอาคานะครับมาก็สะดวกนะครับอยู่เสรีไทยเจ็ดสามอยากจะแนะนำให้มาซื้อรถที่นี่ท่านจะได้รถที่ตรงปกแล้วก็ราคารถเหมาะสมกับไมล์ที่ใช้ไปนะครับก็พูดง่าย perfect ไปทุกอย่างครับ
สำหรับคนที่ อยากจะซื้อรถนะคะ ก็บริษัทอะไรนะคะ
ทีอาคา
ที อาร์ Car นะคะ ก็โอเคค่ะ มาก็ ไม่ถือว่าไกล เราก็นั่งรถ โดยสารหรือว่าอะไรมาก็ได้ แต่ในส่วนตัวก็คือนั่งเครื่องบินมาเลย ก็ถือว่าเอ่อไม่เหนื่อยค่ะ นั่งรถก็ต่อด้วยแท็กซี่มาที่นี่ก็ โอเคทุกอย่าง มาถึงแล้วสถานที่ก็ก็โอเคค่ะ รถที่ได้ไปก็ดูแล้วรูปทรงอะไรก็สวยงามเหมาะที่จะนำไปใช้ค่ะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ
ครับคร
เช่นักันค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ